จะใช้รันปั๊มใหญ่ตัวนี้นะครับคือ375วัตต์นะครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับไอตัวคอนเวอร์เตอร์กับปั๊ม2นิ้วนะครับปั๊ม2นิ้วตัวนี้นะครับ375วัตต์ ด้วยแผง2แผงนะครับ แล้วก็จะทดสอบปั๊ม150วัตต์ ด้วยแผง2แผงเหมือนกันนะครับระบบ24นะครับทั้ง2ตัวเป็นระบบ24เดี๋ยว เราจะ ทดสอบนะครับกับแผงนี้ซึ่งแผงจะต่อขนานนะครับแผงจะต่อขนานกัน แล้วก็ผ่านคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ จะใช้รันปั๊มใหญ่ตัวนี้นะครับคือ375วัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ปั๊มเล็กด้วยใช่ไหม
สำหรับ ตัวคอนเวอร์เตอร์ก็จะวางนะครับวางแบบนี้เลย ครับ ขออนุญาตต่อสายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมต่อขนาน ผมต่ออนุกรมไว้แล้วนะครับก็คือเราจะใช้สายนี้นะครับสายเหลืองๆเนี่ย ต่ออนุกรมในคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเราก็ทดสอบคอนเวอร์เตอร์ก่อนนะครับว่ามันทำงานไหมด้วยการดูพัดลมตรงนี้นะครับพัดลมเนี่ย พัดลมตัวนี้สำคัญนะครับระบายความร้อน เดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับ ตัวนี้คือพัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานแล้วเราก็จะ ต่อสายไปใช้งานนะครับจะต่อสายไปใช้งานทดสอบลองดูนะครับ ไขควงไปไหนครับไขควงสีเขียว
วางไว้นี่แล้วนะ
L1 บวกกับ L2 ลบนะครับก็คือดำลบแดงบวกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันปั๊มน้ำตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะรันได้ไหมนะครับตัวนี้ รันตัวเปล่าดูก่อนนะครับ สายแดง โอเค
แรงมากเลย
เห็นไหมครับ
มีเสียง
ตอนนี้คือ ปั๊มตัวนี้ทำงานนะครับ ถ้าเราเอามาจุ่มน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเอา จุ่มน้ำดูนะครับ นี่คือน้ำของเรา
ทับสายไปเลย
เห็นไหมครับ
แรงมาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ปล่อยเลย
แรง
เอาดูกล้องนี้ดูกล้องหันมาหาเราไหม
แรงมากแรงมาก
จับหน่อยจับหน่อย ดึงออกหน่อยดึงตัวนี้ดึงตัวนี้ลูกดึงสายบวก สายนี้สายนี้ดึงออก